เราถ่ายรูปรถ ส่งไปทางไลน์ให้เขาดู แล้วเขาจะประเมินราคาให้ เขาบอกว่ารอประมาณ10 นาทีเขาจะประเมินราคาให้ เสร็จแล้วเขาประเมินราคาให้รถคุณได้กี่บาทกี่บาทเท่านั้นเท่านี้เขาก็ส่งมา เขาบอกว่าพร้อมที่จะเอารถมาทำสัญญาที่ออฟฟิศไหม ผมก็บอกว่าออฟฟิศอยู่ตรงไหนผมไปไม่ถูกเขาบอกว่าอยู่ตรง ข้างโรงพยาบาลเอกชน2คุณมาถูกไหม ผมบอกว่าผมไปไม่ถูกงั้นเราทางเราจะส่งพิกัดไปให้ส่งตำแหน่งไปให้โอเคครับ หลังจากนั้นขับรถมาที่บ้านเขา แล้วเขาก็ส่งคนของเขาออกมารับ ที่หน้าหมู่บ้าน เขาก็พาไปที่ออฟฟิศเขาหลังจากนั้นก็ทำสัญญากันทำสัญญาเสร็จปุ๊บ เขาก็โอนเงินประมาณทำสัญญาเสร็จเขาก็ โอนตังเข้าบัญชีแล้วก็หักดอกเลย แล้วต่อจากนั้นเขาบอกว่า ลูกค้าไม่ต้องห่วง ทางเราไม่ทำให้รถลูกค้าเสียหายและทรัพย์สินทุกอย่างของลูกค้าที่อยู่ในรถทางเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้ว
ค่ะเอารถไปนี่คือไปถึงที่สำนักงาน
ครับ ครับ
เป็นบ้านคนหรือเป็นสำนักงาน
เป็นบ้านครับเป็นหมู่บ้านของเขา
เป็นหมู่บ้านครับผม
มีที่จอดรถโดยตรงไหม
มีที่จอดในบ้านเลยครับ
ในบ้านที่เรามองเข้าไปมีรถจอดเองไหม
ไม่มีครับ
มีรถเราคันเดียว
มีของลูกค้าคันเดียวที่ขับเข้าไป
ลักษณะทำเป็นออฟฟิศหรือว่าเป็น
ลักษณะเป็นบ้านครับ
มีคนหรือว่ามีพนักงาน
มีพนักงานอยู่ประมาณ2 คน
โอเคคนที่เราคุยด้วยหรือว่าเราเซ็นสัญญากับเขาเขาคือใคร
คนที่เป็นพนักงานกับของเขาครับผมที่คุยด้วย
ใส่ยูนิฟอร์ม
ส่วนพนักงานของเขาเนี่ย
แกใส่เสื้อธรรมดาครับผม
คือเขาเหมือนคล้ายๆเป็นอยู่บ้านเฉยๆอะไรประมาณนี้ฮะ หลังจากนั้นแล้วเขาทำสัญญาให้ผมเสร็จแล้ว เขาก็โทรหาคนชื่อพลอยเจ้าของเพจ แล้ว เขาก็โอนตังมาที่บัญชีของลูกค้าทุกคนแล้วก็หักดอกไปด้วย ซึ่ง สมมติว่าผมได้ 45,000 เขาหักดอกไป 4,500 ผมก็เหลือแค่ 40,500 บาท
อ๋อเขาจะหักดอก10%
ถูกครับ
ทุกคนเหมือนกันตรงกัน
ถูกครับ
ใช่ครับผม
เปอร์เซ็นต์หมดเลย